โอ้โห
เขามีไว้ให้ลิงถือ
เชี่ยฮัลโหลเพื่อนๆทุกคนทุกคนเราเจอเบคอน
อีเรสคนเดียวไหมพี่ดิว บันเทิง
โอ้โห
เจอสตรีมเมอร์เหรอเจอสตรีมเมอร์ตัวไหนไม่ส้มเนี่ยเจอตัวไหนไม่ส้มเอ้า
เฮียสู่เล่นโคตรฮาเลยสัตว์
เรื่อง
พระเจ้าขอร้องเหอะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวันนี้ตายห่าอีกแล้ววะ
เมืองนนท์ เมืองนนท์
ตายเหี้ยเลยโดนกู solo queue เหี้ยมึงดูกูทำแค่นั้นแหละ
เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ย
โหดโพก
คนเดียวพอไอ้สัตว์กรีดดิฉันนะต้องกรีดละ
ขนลุกตก ลิงถือ
เชี่ยฮัลโหลเพื่อนๆทุกคนทุกคนเราเจอเบคอน
อีเรสคนเดียวไหมพี่ดิว บันเทิง
โอ้โห Bacon Time
ซิปไหลาว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห ไหวปะ ไหวชิวฮะ
กรีดสิครับ กรีดมันออกมา ห้าสิบห้า
นี่บนบนขึ้นเลยบนเยอะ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 มาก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 ออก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 
สยองแน่ตานี้ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้ดาวแต่ได้คอนเทนต์
ออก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  บนเยอะจริง
เล่นไปฟังไปอยู่
ห้ามตายนะขอแค่นี้ บนระวังนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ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 เชื่อดิวเกมนี้ late มาดีก็เก่ง
หวานหวาน
late มาเราเก่งเหมือนกัน ไม่ต้องรีบรอเขาพลาดอ่ะ
ถ้าซ้อมไม่น่า stream นะครับ
อืม จะตายจะตายเลสโลมากเอเลสโลมาก เฮ้ย
ถ้าชนะได้เอาชุดนี้ไปแข่งเลยพี่ห้าห้าห้า
เฮ้ยไปเล่นบนไปเล่นบน โหตายหมด ตายหมดจริงไม่เราเล่นตายหมด ชิหายละไอ้สัส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขึ้นบนได้ป่ะลิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายหมด กลางได้ปะ
ถอยก่อน
ไอ้ปู่อยู่ไหนวะ
ขนมกรุบ โหเติมไวซ้อนไวมาก
เฮ้ยเอาบนได้ปะ บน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 ข้างบนเนี่ย
กำลังไปช่วย
ตีบนให้หน่อย ไปป้อมก่อนอันนี้เขาพลาดแล้วเราค่อยๆเล่นแล้วเขาพลาดแล้วอันเนี้ย ค่อยๆเล่นเลย
ถูกโจมตี
เหี้ยเจอพลังคนดูกูคนดูกูพาชนะหรือเปล่า อันนี้กูต้องตั้งใจเล่นด้วยถ้างั้นกูแพ้ ดิว and the คนดูเฮ้ยสวย จะตายจะตายเฮ้ยปู่ตาย
กี่ดาวครับ
กลางได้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  มาดิ คุ้มคุ้มแบบนี้คุ้ม
แต่เขาน่าจะรู้จักพี่ดริวนะ
บอลบอลบอลเคลียร์บอลหน่อยเฮ้ยไม่เอาไม่เล่นต่อไม่เล่นต่อใจเย็น ไปไป แยกย้ายใส่สะโพกเดี๋ยวเอาคอง ดีกู แล้วกูเกมนี้กูเล่นดีด้วยแบบดีจัด <laughs> กูมาแรงด้วยดิลิงตอนเนี้ยน่าเจอเอ็ก แล้วพี่ดิวมาน่ะตอนเนี้ย เมมเมม
แมตช์ใหญ่ๆ
อุ้ย โอ้ยเอาเยอะเกิน ระวังพลิกนะ โอ้ยเอาสูมันโดน solo queue อ่ะเฮีย ไม่ขอโซโล่เลยเหรอ เฮ้ย สวยพอละพอละพอละ รับรับรับ รับได้รับได้ พอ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 เฮ้ยหยุดโยนก่อนหยุดโยนหยุดโยนหยุดโยนโดนปะเนี่ย หยุดโยนก่อนเสียป้อมฟรี นี่ทีมเราโยนแล้วว่ะ ใจไม่นิ่งเลยเด็กๆเด็กๆไม่ตายทีละคนได้ไหมเนี่ยใจเด็กๆไม่นิ่งเลย เล่นระวังตัวกันหน่อยได้ปะ
ตึงแต้ว
ขอได้ไหม ใช่ ดิวแบกไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้าตายกันเรื่อยๆอ่ะมาอยู่มาอยู่
พี่ถามนี่ป่าป่าใครครับป่าใครป่าใครเพื่อนหลุด
เจ็บหนัก เจ็บหนัก
มาเจิมเน็ตการไฟฟ้าหน่อย
บีบมาแล้วบีบมาแล้ว เฮ้ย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 เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเอาเอากองเอาของเอาของเจ็บหมด เชื่อดิวฟังดิวฟังดิวขึ้นบนคนหนึ่งได้ป่ะลิงสวยลิงดักสวยดูลิงหน่อย ดูลิงหน่อยลิงจะโดน บนแตกฟรีนะเอาแตกไปแล้ว แตกฟรีแล้วบนอ่ะ เดี๋ยวผลักให้เดี๋ยวผลักให้เดี๋ยวผลักให้ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวตาย หลบดีๆหลบดีๆค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ โหแตกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ทูเรนสกินไหนแรงสุด
ระวังนะระวังนะ กระบี่นะครับไม่แน่ใจ โหเงินโคตรเยอะเลยเหี้ย มังกรอ่ะ โซนเอาซ้ายดิลิเตอร์ลองตายอย่าเล่นนะ โซนเอาซ้ายแล้วโซนเอาซ้ายเลย
ฟังมาสเตอร์ดิว
ทำกลางบนทำกลางบนฟังดิวนี่อยากชนะไหมเนี่ย มันเป็นสีแก่ชีวิตนะจะบอกให้ ใช่ไหม ได้ได้เฮ้ยระวังระวังระวังค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เอามังกรได้เอามังกรได้ไม่ต้องรีบให้ลิงด้านล่างก่อนรอเขาโผล่ โซนไว้ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยสุด สวยลิงเวลีกูดดีมากดีมาก
แรงทุกสกินในมือพี่ดิวดีเพลย์ผมพูดดีเหมือนผู้ชาย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมานี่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 ช่วยหน่อยลิกเตอร์อยู่นั่นแหละอย่าขยับอย่าขยับ
อยากชนะเบคอนแชมโปรลีกกันไหม
อืมอยากชนะไหมเนี่ย ลิงออกเลยลิงออกเลย ดูลิงหน่อยนะครับดูดูลิงหน่อย บูอยู่
โค้ชดริวคอนเกมสนุก
บู บู สวยนครไม่มีบูเล่นยากมากตัดเลสดูได้นะมาสวไปรับบนไปรับบนโอ้ยเฮียตายอย่างงี้ เอ้ยขอร้องเถอะ ขอร้องเออหนีไปเลยหนีไปเลยมันไม่รอดละ ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว สุดเดี่ยวโรนัลโดเกินว่ะเฮ้ยเอสุกู โดนปิดแล้วเนี่ย โรนัลโดจริงเฮีย เฮียสุเล่นโคตรฮาเลยสัตว์ มึงเจอตึงแล้วมึงเล่นงี้เหรอวะถามจริงมึงเดินไปไหนเนี่ย
เจอมากกี้ดีบอสเต่าเอ็กอีเรส
ไม่ไม่ใช่ทำไมเดินไปอย่างนั้นวะเฮีย ใช่มึงฟังดิสู้ มึงฟังกูมึงเป็นเฮียอะไรเลยคนเดียวสู้ ฮะ
ใจลอย
เหนื่อยกำลังสู้กลุ่ม
ใจลอยเหรอวะเดินคนเดียวเลยเฮียข้างบนแบบหนึ่งต่อห้าข้างบนหนึ่งสี่หนึ่งห้าเลย ขอร้องเอลสูศูนย์สามศูนย์แล้วอ่ะ
ชมวิว
มันเล่นกับเพื่อนเนี่ยเห็นไอ้ลิกเตอร์ป่ะลิกเตอร์ไอ้กี้มึงมองแค่สองคนเดี๋ยวกูดันเองมึงไม่ต้องดันละ
เอเร่งนะ เอจะโดนอ่ะ
ไปยืนไหนก็ยืนเลยไอ้สูเดี๋ยวดันเอง เอามันไม่ลงไอ้เนี่ยทิ้งอะ
ใจเสียละเอว
ตลอด ใช่ไอ้สูใจเสียเนี่ยเล่นฮาละ ไม่ได้ไม่ได้มันเช็คมันเช็คมันเช็คสวย เล่นกับเพื่อนไปโป๊กไปไม่ต้องรีบไอ้สูเล่นกับเพื่อนไปเรื่อยๆมันจะเวียงมันจะเวียง เดี๋ยวรอเอามังกรเอาคอง เดี๋ยวผลักบนให้ไม่ต้องไปดันนะข้างบนน่ะไม่ต้องทำนะเล่นบนน่ะ เดี๋ยวผลักเองเล่นกลางล่างกลางล่าง ขึ้นไปเหมือนภูคอตุย เข้ามานะเข้ามานะดูดีๆนะดูดีๆนะ ลาดให้ลาดให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ออกมาช่วยเพื่อนหน่อยนิดนึง เจ็บ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าสุดอย่าสุดเดี๋ยวตายหมด เฮ้ยเชี่ย มันยิงฟรีว่ะ ผลักบนแล้วผลักบนแล้ว นะเขาจะตาย เฮ้ยเอ็นโซรอดึงอยู่พุ่มซ้ายเห็นมั้ยน่ะลองพุ่มซ้าย เอาจริงว่ะกูได้จริงทำนะกูได้จริง ไม่ได้ละไม่ทัน เล่นบนเล่นบนเห็นเว็บปะ ลิงไปรอเล่นลิงไปรอเล่นเดี๋ยวไปเล่นด้วย เฮียหนึ่งสามเฮียทีมกูตายทีละคนทีละคนเลยสัตว์ทำไงดีวะเฮีย ตีของไปก็มีประโยชน์ เฮียความเก่าเกมมันต่างกัน คุณผู้ชม ไม่ตายทีละคนได้ไหมคุณผู้ชม ไม่ไหวนะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ใช่อย่าเพิ่งใจเสียเดินด้วยกันหน่อยครับทุกคนสติครับมาเดินด้วยกันหน่อยครับ
ร้อนร้อนมอนอยู่ใส
ขอร้องนะครับ
กี่ดาวแล้วครับ
ตายเฮียเลยโดนกู solo queue มึงดูไอคนดูมึงเห็นไหม เล่นแบบนี้มึงทำเป็นไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยล้มว่ะ
ดอนเลนส้มจะโดนโดนเลนส้มตัวเล็กคิว
ไอ้เหี้ยล้มทางนี้ล้มจริงพี่
เฮ้ยแบกเลยเหรอ
เออนี่แบกดิเกมเนี้ย
นี่แหละ
เฮ้ยอย่ามูฟอย่างนี้เพื่อนอย่าโผล่อย่างนั้นไม่ดีไม่ดีเอาเอลไว้เออ ไปหาตังในปงในป่าเดี๋ยวทิ้งคีบให้หมดเลยเอาให้หมดเลยทุกเม็ดเลยเอาให้หมดในป่า ตัดให้หมด ตอนนี้เขาดักเล่นนะใครเป็นเสลอดันดันป้อมเนี่ยตายเลยนะบอกเลย ดักแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาให้ข้างบนข้างบนน่าจะมีเฮ้ยบนคนเดียวบนคนเดียวบนคนเดียว
แล้วตานี้พี่
นะเขาจะตายโลมากกลับบ้าน ทีมกูตาย สวัสดีชาวโลกตายไหมโอเคเฮ้ยได้อยู่แลกอยู่ โอเคแต่แลกกับโล
คนดูเพิ่มแล้วเมมเมมเมม
ทำร่างให้หน่อยทำร่างให้หน่อย
ไม่มีเข่งติดไว้หน่อยหรอพี่
ทำร่างให้หน่อย
กรรมการแจกใบเหลือง
มันดัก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  อย่าวางลองตายอย่าตายนะห้ามโดนห้ามโดนด้วยห้ามโดนด้วย เฮ้ย เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เปิดเลยได้ปะเจ็บหนักจริงจะตายจริงไม่รอเล่น เฮ้ยแต่นาคอยังไม่เจ็บหนักเลยเว้ยเฮ้ยเจ็บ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  กูก็เจ็บตอนเนี้ยก็ตีกูจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชาลอตก่อนชาลอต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  โอ้ถึกซาดอย่าตายอย่าตาย
สวยครับพี่ดิวรีแรง
สวย เฮ้ยลิงสวยมากลิงทำสวยมาก
สู้สู้ครับ
ลิงทำสวยมาก ไปรีไปรีไม่เป็นไรเราได้ก๊อตแล้วถ้าอย่างเงี้ย ได้ก๊อตล้านเปอร์ ตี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 สามคนเองตีเลย ยังไงก็ไหว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วออกมาสวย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  มาเลยมาเลยทุกคน move ขึ้นเลย move ขึ้นเลยค่อยๆเล่นนะ ลิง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  ดูลิงหน่อย ลิงจะตายเฮียเฮ้ยดูลิงหน่อยดูลิงหน่อย เอเลสรอดปะ
จ๊ะเอ๋
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยบนหน่อยช่วยบนหน่อย สวย ในกลาง แตกแตก เฮ้ยปู่ปู่เจ็บมากจะตายปู่จะตาย หลบหลบหลบ เฮ้ยกูรอดอุ้ยเฮ้ยเสียเกิดอีก
รอชมครับอยากรู้ตัวจริงไหม
ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยเพื่อนเฮ้ยกูแตกยิงมันให้ตายดิ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยถอยได้ปะเอาไอ้ชาลอตเนี่ยลุมชาลอตก่อนให้ตายเนี่ยถอยเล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 ย ถอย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 โอ้โดนสวนแน่กูดูทรงละ
งามไส้
ถอยเลย จะได้แหลกขวาอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยกับยาวๆยาวๆเพื่อนยาวๆสับทุกอย่างที่มีบนโลกใบนี้แล้วเมื่อกี้เสียหมดเลยเกิดเคียวอะไรหมดตัวแล้วไม่เหลือละ รอมีเกิดมีเคียวใหม่
โดพึ่งเถอะปะครับ
เอ้า
พี่ดริวสู้
เอ้า
เอ็นสู่คำไร
เชี่ยตีคลิปต่อเหรอยันสู้
ชาลอตไอมาโคมันเอาให้ห้าร้อยห้าสิบห้า
อือหือ โอ้ยเอลสูกูตายแบบนี้แล้วเฮีย เอลสูเล่นดีๆได้ไหมขอร้องล่ะไปฟาร์มหาเกิดก่อนได้ทั้งนั้นนะ ไม่เป็นไรเอ้าเฮ้ยสามทางแล้วเว้ยใจเย็นๆใจเย็นๆสามทางแล้ว ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆเลย
เอ็นสูเมียงจริงห้าร้อยห้าสิบห้า
ใจเย็นเลยใจเย็นเลยสามทางแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีเดียวเฮ้ย
รอเอาดา
เอาเอลสูอีกแล้ว
และจริงห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้เชี่ย เอลสูกูตายอีกแล้วโอ้ย ขอไหวสัตว์ ตายหมดเลยเฮีย ฮากันโอ้
เสียงเหมือนจะทะลุมิติห้าร้อยห้าสิบห้า
ทะลุมิติจริง โอ้ my god ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมตึกตัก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 ตึก
สู้เขาว่า ใครขับรถไถ มนุษย์ต่างดาว
กูลาได้เฮีย
ม่วง
ดูหน่อยดูหน่อย กูยื้อสุดชีวิตไอ้เฮียดูดิสัตว์ มึงดูเฮียมึงดูกูทำแค่นั้นแหละ
เอาเรื่อง
ไอ้เฮีย
โหดโห
คนเดียวพอไอ้สัตว์กรีดดิฉันนะต้องกรีดละ
ขนลุกจบ เอาเรื่องจัด
ถอยเถอะ
จบละ
โอ้
เสียงสับหมู
เฮีย
โคตรเท่ติด REPLAY
เอาแล้วตายอีกแล้ว
เอาเรื่อง
พระเจ้าขอร้องเถอะไอ้เหี้ยเป็นดีอะไรวันนี้ตายห่าอีกแล้ววะ
เมืองนนท์ เกินนนท์
ไอ้เหี้ยเจอกูเกมเนี้ย
กระตุกมาก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กระตุกจริงรำคาญเหมือนกันเนี่ยหูจะแตกหมดแล้วนะ
จัด เวอร์จัดหนึ่งถึงห้า
ตีบ้านดิ
เลย
สุดครับทูเรนโนเนีย แพ้ก็ไม่รู้จะทำไงละ
กูเอาให้ทุกอย่างพูดเกมเกมนี้เอาให้ทุกอย่างเอาให้ทุกอย่าง
ตึงจัด เอลซูแอนซาซิน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
ลัดได้ไงเมื่อกี้ หนึ่งต่อห้ากูเข้าไปลัด
สุดจัดประหลัดอันนี้เบคอนหรือ
กูชนะเบคอนจริง เบคอนใช่ไหมเนี่ย
ใช่เบคอนทั้งที่นะ
ปรบมือห้าห้าห้า
มีใครอีกวะ
ใช่ป่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ